คั่วเนื้อค่ะพี่น้อง คั่วเนื้อติดมันค่ะ ใส่บักแข้ง ใส่ใบอีตู่ไทยเนาะค่ะ ใส่ใบกะเพรานั่นล่ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ เนื้อติดมันค่ะ สูตรสาวเล่ค่ะ ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามารอชมเด้อพี่น้องเด้อว่าเฮ็ดแบบใดนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกันในช่องสาวเล่พาลุยชาแนลนะพี่น้อง มื้อนี้สาวเล่ก็สิมาเฮ็ดเมนูคั่วเนื้อติดมันนะคะ ก็สิมีตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ เครื่องครัวนะคะ เครื่องที่สิตำเนาะค่ะ กระเทียม พริกแห้งนะพี่น้อง ผักก็สิมีไอ้บักแข้งนะพี่น้อง คนไทยเพิ่นก็สิเอิ้นบักเขือพวงเนาะค่ะ บ้านนอกเฮาก็สิเอิ้นบักแข้งนะคะ ก็สิใส่ต้นหอมเนาะค่ะ ต้นหอม ใบอีตู่ไทยค่ะ ใบกะเพรานั่นล่ะพี่น้อง ถ้ามารอชมกันเด้อค่ะเด้อ แต่ละสูตรนี่ก็บ่คือกันนะพี่น้องเด้อ อันนี้สูตรสาวเล่ค่ะ ถ้ามารอชมกันเด้อค่ะเด้อ สาวเล่ก็สิตำเครื่องก่อนนะคะ เฮาก็มาตำเครื่องกันเลยนะคะ ที่สาวเล่เตรียมไว้นะคะ เฮาก็มาตำเครื่องกันเลยนะคะ ก็สิมีกระเทียม ตะไคร้ซอย พริกแห้ง ใบมะกรูดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง สาวเล่ก็ตำบักพริกแล้วนะคะเนาะ ก็สิคั่วเนื้อนะคะ ก็สิเอาเนื้อลงไปก่อนนะคะ เนื้อติดมันนะคะพี่น้อง ใส่พริกที่ตำไว้แล้วนะคะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะพี่น้อง มักบ่เผ็ดก็บ่ต้องใส่เผ็ดนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะพี่น้อง คั่วให้เนื้อมันสุกก่อนนะคะ สาวเล่ก็สิปรุงนะคะ แต่อันนี้ก็มีผงนัว มีรสดีนะพี่น้อง ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำปลานะพี่น้อง อย่าฟ้าวใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ คั่วเนื้อให้มันสุกก่อนนะคะ ถ้าใส่น้ำก่อนมันก็สิหยาบนะพี่น้อง ต้องให้เนื้อมันสุกก่อนนะคะเด้อ เนื้อก็สุกแล้วเด้อค่ะเด้อ ก็บ่ทันสุกดีนะพี่น้อง เฮาก็เอาน้ำใส่ลงไปเนี่ยค่ะ ก็เหยาะน้ำเด้อค่ะ สาวเล่ก็สิปิดฝาไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ให้น้ำมันเดือดจักหน่อย สาวเล่ก็สิใส่บักเขือพวงเนาะค่ะ ก็มาเปิดเบิ่งเนาะค่ะ ก็เดือดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สาวเล่ก็สิใส่บักเขือพวงเนาะค่ะ ใส่บักเขือพวงลงไปเลยนะคะ ก็ปิดไว้อีกรอบนึงเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดเมนูง่ายๆ พี่น้อง เมนูบ้านๆ เฮาเนาะค่ะ มื้อนี้เมนูแบบบ้านๆ นะพี่น้อง สูตรสาวโอเล่เด้อค่ะ สูตรนี้ สาวโอเล่ก็สิปิดฝาไว้อีกจักรอบก่อนนะคะ ให้บักเขือพวงมันสุกก่อนนะคะ ก็มาเปิดเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งพี่น้อง บักเขือพวงก็เริ่มสิสุกแล้วนะพี่น้อง ผักที่เตรียมไว้เฮาก็เตรียมใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีใบกะเพรา มีต้นหอมเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็สิใส่ผักชีนะพี่น้อง มันสิคล้ายๆ คั่ว บางคนก็ใส่ บางคนก็ใส่แบบอ่อมจั่งซี้ เพราะว่าอันนี้ก็ออกคล้ายๆ แกงป่านะพี่น้องเนาะ เพียงแต่ว่าสาวโอเล่บ่ได้ใส่กระชายเนาะค่ะ หอมใบกะเพราแบบ แนวกินแบบลาวๆ ค่ะพี่น้องค่ะ แบบแซ่บๆ เลยจ้ะ หอมใบกะเพราค่ะ ถ้าเป็นใบกะเพราบ้านเฮาเพิ่นก็สิเอิ้นใบอีตู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ สีม่วงๆ มันก็สิแซ่บสิหอมกว่ากันเนาะค่ะ แล้วนี่ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บบ่คะ เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแล้วเด้อค่ะเด้อ คั่วเนื้อค่ะ เนื้อติดมันนะคะ ใส่บักเขือพวง ใส่ใบกะเพรา ใส่ต้นหอมพี่น้อง เนื้อติดมันพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มาแซ่บๆ นำสาวโอเล่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวโอเล่แหน่ค่ะ ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ